สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เหมือนเคยนะครับ ซื้ออะไรมาก็แกะให้ดู เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับ ทุกท่านที่ สนใจสินค้าตัวนี้ จะได้เป็นข้อเปรียบเทียบเอาไว้ในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ ตู้เย็นที่ผมจะ UNBOX วันนี้จะเป็นยี่ห้อ CHiQ เป็นสินค้า ของประเทศจีนนำเข้าโดยบริษัท JD Central ราคาเบื้องต้นตอนจัดโปรโมชั่นนะฮะจะอยู่ที่ราวๆ 2,000 ส่วนผมเองเนี่ยซื้อมาได้ในราคา 1,500 เพราะได้โค้ดส่วนลดมา 500 ก็เลย ลองซื้อมาใช้ด้วยราคาที่ประหยัด แล้วก็อ่านจากรีวิวท่านอื่นเนี่ย ก็ โดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก รุ่นตัวเครื่องตัวนี้นะครับผม ชื่อสเปครุ่นของเขาเนี่ยก็คือรุ่น CSR46DS มีให้เลือกด้วยกัน2สีก็คือสีเงินและสีดำ ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับ ขนาดตัวเครื่องของเขาเนี่ย จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 47.4 เซนนะครับ แล้วก็ลึกอยู่ที่ 44.7 เซน สูงอยู่ที่ 49.6 เซน กำลังไฟ ก็อยู่ที่ 50 วัตต์ ยี่ห้ออื่นๆเท่าที่ผมดูมาคร่าวๆนะครับก็อยู่ในเกณฑ์เนี้ย 50 วัตต์ก็ถือว่าอยู่ใน ระดับที่ถือว่าประหยัดไฟ โดยที่เขาบอกไว้ว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้าต่อปีของเขาเนี่ยอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงต่อปีนะครับ แล้วก็เสียงรบกวนเนี่ยอยู่ที่ 35 เดซิเบล ตัวนี้เป็น ถือว่าเป็นจุดขายของเขาอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมเนี่ย ถ้าที่ผมเลือกซื้อสินค้าตัวนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน3เหตุผลนะครับ ก็คือ 1นำเข้าโดย JD Central เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลหลังการขายก็ถือว่าน่าจะเชื่อถือได้เพราะว่าเป็น อยู่ในเครือของเซ็นทรัล 2 ราคาประหยัด บวกกับผมได้โค้ดมาด้วยนะครับ 3 เครื่องเนี่ย มีเสียง การทำงานที่เบา อยู่ที่ 35 เดซิเบล ผมก็เลยตัดสินใจซื้อสินค้าตัวนี้ มาใช้ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองมา UNBOX กันเลยนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา หน้าตาตัวเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เปิดกล่องมาก็ถือว่าประทับใจ เดี๋ยวจะลอง ซูมเข้าไปใกล้ๆให้ดูนะครับ ในเบื้องต้นเท่าที่ดูโดยรวมเนี่ยถือว่า ไม่ก้องแก๊งนะครับ ส่วนวัสดุภายในก็ตามราคานะครับอย่าไปคาดหวังเยอะ ก็เป็นพลาสติกนะครับ มีช่องฟรีซ แล้วก็ชั้นวางของด้านข้างนะครับ ก็ถ่ายให้ดูด้านหลัง เดี๋ยวจะลองดึงสายไฟออกมาให้ดู เป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอยาก รู้ก็คือว่าปลั๊กเนี่ย โอเค เป็นปลั๊ก3ขานะครับผม เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง พอดีผมทำคลิปแบบบ้านๆนะครับ เดี๋ยวจะลองดึงสายไฟมาให้ดู ว่าเขายาวประมาณเท่าไหร่ เท่าที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยสายไฟเขาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เมตรครึ่งนะครับ ขนาดสายไฟหัวปลั๊ก วัสดุโอเค ด้านหลังสินค้าโอเค เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูโดยรอบนะครับ ที่เขาโฆษณาเขาไว้อีกอย่างก็คือว่า วัสดุเขาอะ ไร้รอยต่อ การทำความเย็นเขาเนี่ยก็เลยจะสมบูรณ์มาก วัสดุของเขาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์รักโลกนะฮะ ปลอดภัย ก็ภาพโดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ที่สนใจอยากจะซื้อ สินค้ายี่ห้อนี้นะครับ สวัสดีครับ